สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ อี พี นี้เรานำบอนสีสวยๆ มาจัดจำหน่ายอีกหนึ่งครั้งครับ อี พี นี้จะเป็นบอนสีในราคา หกสิบ บาทเท่านั้นครับ มีบอนสีสวยๆ ด่างๆ ป้ายๆ มาจัดจำหน่ายให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอีกหนึ่งครั้งครับ อี พี นี้จะมีทั้งหมด สามสิบ ต้นนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอได้เช่นเคยครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันครับ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับเนาะค่าจัดส่งก็เช่นเคยครับเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทแบบโอนครับ เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยบาท เท่านั้นครับ ใครสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับเนาะ อี พี นี้มีแค่สามสิบต้นนะครับ ใครโทรมาก่อน ใครไลน์มาก่อนได้ก่อนนะครับเนาะ รอบนี้ก็มีบอนสีที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปมากพอสมควรครับ ถ้าพร้อมแล้วก่อนไปรับชมบอนสีสวยๆ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับต้นที่หนึ่งกันเลยครับ ไปพบกับต้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ต้นที่หนึ่งครับ สวยๆเลยครับ ต้นที่หนึ่งนะครับเนาะ สวยๆแบบนี้เลย หกสิบบาทเท่านั้นครับ อี พี นี้นะครับเนาะ ต้นที่หนึ่งครับ ต้นที่สองครับ นี่ก็สวยครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามครับ ต้นที่สามนะครับ สวยมากเลย ดูทรงเขาครับ ดูทรงใบทรง พุ่มของเขาเนาะ สวยมากเลยครับ ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สี่ครับ สำหรับสายรักบอนกาบครับ ต้นที่สี่ครับ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่ ด่างทุกใบครับ สวยมากครับ ต้นที่สี่นะครับ ต่อไปต้นที่ห้าครับ นี่ นี่ก็สวยครับ ต้นที่ห้าเนาะ สวยมากครับ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้านะครับ ทั้งด่างทั้งป้ายเลยนะครับเนาะต้นนี้ มีสองต้นแล้วนะครับเนาะมีลูกแล้วด้วยนะครับให้ลูกแล้วหนึ่งต้นด้วยเนาะต้นนี้นะครับต้นที่ห้านะ ต้นที่ห้านะครับ ต้นที่หกครับ นี่ก็สวยครับ ต้นที่หกเนาะ สวยๆแบบนี้เลย ใครดูแล้วชอบนะครับเนาะจดกันไว้ก่อนได้นะครับเนาะจบจบ อี พี แล้วก็สามารถโทรมา สั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะครับอันนี้ต้นที่หกเนาะ โอ้ยอันนี้สวยครับต้นที่เจ็ดครับเป็นทรงถ้วยเลยเนาะใบ ทรงช้อนทรงถ้วยเนาะเขาเรียกอะไรทรงช้อนใช่ไหม ต้นที่เจ็ดนะครับต้นนี้สวยครับมีลูกแล้วหนึ่งต้นนะครับเนาะ สวยครับสวยต้นที่เจ็ดนะครับต้นนี้เนาะ ต้นที่เจ็ดนะครับดูทรงใบเขาอ่ะให้ดูทรงใบเขาเห็นไหมครับ สวยเท่ดีครับน่ารักดีเนาะ ต้นที่เจ็ดครับ ต้นที่แปดครับ อี พี ที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าขอสีเหลืองๆบ้าง เหลืองพอไหมครับ <laughs> บอนสีเหลืองจะหายากเนาะเพราะว่าเขาเจริญเติบโตได้ช้ากว่า ประเภทอื่นนะครับเนาะ แต่สวยครับนี่สวยมากเลยต้นที่แปดนะครับตัวนี้เนาะ ใครยังไม่มีก็สามารถนำไปเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันได้เลยเนาะ โตช้านิดนึงครับแต่โตครับ ต้นที่แปดนะครับ อ่าโอ้ยต้นที่เก้าสวยจัง ปลาคาร์ฟเลยเนาะนี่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  ต้นที่เก้าครับ สวยมากเลยนี่ดูใบนี้ สีเขาสวยเห็นไหมครับ สีเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ต้นที่เก้านะครับ โอ้ยนี่ก็สวยครับต้นที่สิบ สวยมากเลย ต้นที่สิบเนาะ สวยครับ ต้นที่สิบเนาะ ต้นที่สิบไปแล้วต่อไปก็ต้นที่สิบเอ็ดโอ้ยน่ารักเชียว สวยสวยครับสวย ต้นที่สิบเอ็ดเนาะ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปต้นที่สิบสองอันเนี้ยรอบที่แล้วออกมาเท่าไหร่หมดครับ ขายดีครับแบบนี้ ต้นที่สิบสองนะครับ ที่สิบสองเนาะ ต้นที่สิบสามครับ นี่ก็สวยครับ ต้นที่สิบสามนะครับ สวยครับสวย ต้นที่สิบสี่โอ้ยอันนี้สวยมากเลย นี่ครับ ออกสีรุ้งๆเลยเนาะ สวยมากเลยครับต้นที่สิบสี่ครับ สวยสวย ใบล่าสุดของเขานี่สวยมากเลยครับเนี่ยเนาะใบนี้เนาะสีชัด ขึ้น มากเลยครับ ทรงใบเขาน่ารักใช่ไหมครับตะมุตะมิ ต้นที่สิบสี่นะครับ มีใครอยากเจอแม่ผมไหมครับนู่นนั่งอยู่นู่นเนาะกำลังผสม อ่าแพ็คดินครับส่งลูกค้าอยู่นะครับเนาะ ใครคิดถึงก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะ เดี๋ยวจะให้มาถ่ายขายบอนสีอีก นะครับ ต้นที่สิบห้าครับ ช่วงนี้หยุดยาวครับเดือนนี้วันหยุดเยอะเนาะก็อาจจะเจอผมบ่อยหนึ่งบ่อยขึ้นนิดนึงเนาะ เดือนหน้าวันหยุดน้อยแล้วก็จะเจอแม่ผมมากขึ้นนะครับ ต้นที่สิบห้านะครับ สวยครับสวยต้นนี้ ด่าง นี่ด่าง ชัดเลยครับ ต้นที่สิบห้าเนาะ ต่อไปก็ต้นที่สิบหกครับโอ้ยนี่ก็สวยครับ กี่ต้นเนี่ยในนี้สองถึงสามต้นครับ ฟอร์มกอมาเลยเนาะ ต้นที่สิบหกนะครับ สวยครับต้นที่สิบหกเนาะ ต่อไปก็ต้นที่สิบเจ็ดครับ นี่ก็สวยครับ ต้นที่สิบเจ็ดเนาะ ตอนกลับใบกลับแบบนี้เลยเนาะดูด่างเดี๋ยวดูความด่างของเขาครับ ต้นที่สิบเจ็ดนะครับ สวยมากครับสวย ต่อไปก็ต้นที่สิบแปดครับ ต้นที่สิบแปดนะครับ ต้นที่สิบแปดเนาะนี่ก็สวยครับ หกสิบบาทเท่านั้นครับหกสิบบาททุกต้นเลยเนาะ ต้นที่สิบเก้าครับ สิบบาทเท่านั้นครับ ต้นที่ยี่สิบเนาะ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ดูความด่างความสวยของเขาครับ ดูดีเนาะเขาด่างนะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต้นที่ยี่สิบสองครับนี่ก็สวยครับ ยี่สิบสองเนาะ สวยๆเลยครับ ยี่สิบสองนะครับ ต้นที่ยี่สิบสามครับ นี่ก็สวยครับ สวยมากเลย มีลูกแล้วด้วยนะครับเนาะใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นต้น ของเขาแหละนะครับ แต่ใบยังอยู่ครบนะครับเนาะ ฟอร์มกอแน่ครับอนาคตเนาะบอนบอนแบบนี้นะครับไม่ยอมทิ้งใบเนาะ ต้นที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามเนาะ โอ้ต้นนี้สวยครับต้นที่ยี่สิบสี่ครับ สวยมากเลย ยี่สิบสี่นะครับเนาะ ยี่สิบสี่นะครับ สีชัดดีจังครับ ต้นที่ยี่สิบห้าครับ นี่ก็สวย ยี่สิบห้านะครับ สวยมากเลยครับ ต่อไปก็ต้นที่ยี่สิบหกครับ ก่อนใบกาบมาอีกหนึ่งต้นครับแล้วสวยมากเลยเนาะต้นนี้ ยี่สิบหกนะครับ สวยๆเลยครับ ต่อไปก็ยี่สิบเจ็ดครับ ต้นนี้เป็นบอนมีชื่อนะมีบอนมีชื่อหลายต้นนะครับเนาะแต่ผมนึกชื่อไม่ออกนะครับ ใครพอนึกได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ต้นนี้ก็มีชื่อครับเนี่ยแต่ผมจำชื่อไม่ได้ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดเนาะ สวยครับต้นเนี้ย ยี่สิบเจ็ดนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดเนาะ แต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็น ลูกไม้เมล็ดนะครับเนาะ มีบางต้นนะครับที่มีชื่อนะครับ ใครพอรู้ต้นไหนก็สามารถนำไปได้เลยเนาะ นึกชื่อไม่ออกครับพ่อค้าเนาะ ปลูกเป็นขายเป็นอย่างเดียวครับ บอนสีชื่อเยอะมากครับจำไม่หมด ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเก้าครับต้นนี้สวยจัง เด่นลักษณะเด่นเขา สวยมากครับ ขอบเขาด่างขาวอย่างนี้เนาะขอบใบ สวยครับสวยยี่สิบเก้านะครับ และต้นสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ ต้นที่สามสิบครับนี่สวยมากเลยครับ สวยแต่เล็กเลยเนาะ ต้นที่สามสิบนะครับ ใครอยากดูเพิ่มเติมเนาะท้ายคลิปมีอินเสิร์ตให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะเข้าไปรับชมกันได้นะครับ เข้าไปดูความสวยกันชัดๆได้อีกหนึ่งครั้งเนาะเดี๋ยวผมจะให้ลูกชายอินเสิร์ตไว้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ต้นที่สามสิบนะครับต้นนี้เนาะสวยมากครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งสามสิบต้นของ อี พี นี้นะครับเนาะ เป็นบอนสีที่มีความสวยและแข็งแรงทุกต้นนะครับเนาะรับประกันเลยว่าสำหรับท่านที่ไม่มีตู้นะครับเนาะสามารถนำมาเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับทุกต้นนะครับเนาะทุกต้นเลยนะครับนำไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยเนาะใครสนใจครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนะครับเนาะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันครับ วันนี้บัสคนมือบอนนำบอนสีสวยๆทั้งสามสิบต้นมาจัดจำหน่ายครับ ใครสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยเนาะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้ถึง สามพัน subscribe เร็วๆเนาะอ้อ และเราก็ยังมีใบก้ามปูจำหน่ายเช่นเคยนะครับเนาะแบบหยาบกิโลกรัมละแปดบาทนะครับ แบบละเอียดกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับเนาะอาจจะผมขึ้น rate ไว้ให้ตรงนี้เลยกันเนาะขึ้นเลย นี่คือ rate ของใบก้ามปูทั้งหมดของเรานะครับเนาะ ปุ๋ยมูลวัวตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับแต่ กำลังการผลิตยังน้อยครับ ใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับเนาะสำหรับปุ๋ยมูลวัวนะครับเนาะถุงละสี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้กำลังการผลิตไม่พอจริงครับเนื่องจากมีผู้คนเข้ามารับไปจำหน่ายมากพอสมควรครับเนาะ ทางต้นทางผลิตผลิตไม่ทันจริงๆครับใครสนใจยังไงก็ ทักมาถามกันก่อนได้เนาะว่ามีหรือเปล่านะครับเนาะ วันนี้บาสคนมือบอนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ